การออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุ การออกกำลังกายเป็นวิธีดูแลสุขภาพที่สำคัญอย่างหนึ่งของผู้สูงอายุ และควรเลือกชนิดการออกกำลังกายให้เหมาะสมกับสภาพร่างกายแต่ละบุคคล เพื่อประโยชน์และไม่เป็นอันตรายแก่ร่างกายผู้สูงอายุ โดยผู้ดูแลใกล้ชิดผู้สูงอายุ ควรส่งเสริมการออกกำลังกายดังนี้ กระตุ้นให้ผู้สูงอายุเห็นความสำคัญในการออกกำลังกาย ควรเลือกชนิดการออกกำลังกายให้เหมาะสมกับสภาพร่างกายผู้สูงอายุ สังเกตอาการของผู้สูงอายุขณะที่กำลังออกกำลังกาย เช่น มีอาการเหนื่อยหอบขณะออกกำลังกาย มีอาการหน้าซีด มือเย็นหรือไม่ คอยหมั่นตรวจอัตราการเต้นของชีพจร เป็นต้น ดูแลความปลอดภัย ป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นกับผู้สูงอายุ ขณะที่กำลังออกกำลังกาย ซึ่งกิจกรรมทางกายที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุ มีดังนี้ กิจกรรมที่ผู้สูงอายุสามารถทำเป็นกิจวัตรประจำวันด้วยตนเองที่บ้าน หรือในยามว่าง ได้แก่ งานบ้าน กวาดถูบ้าน รดน้ำต้นไม้ กวาดใบไม้ กิจกรรมการเดินทาง ได้แก่ การเดินไปจ่ายตลาด การเดินไปทำงาน ปั่นจักรยาน กิจกรรมสันทนาการ งานอดิเรก เพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดทางร่างกาย ส่งเสริมสุขภาพจิตใจและสมอง เช่น การร้องเพลง เต้นรำ วาดภาพ ถ่ายรูป ปลูกต้นไม้ กิจกรรมในรูปแบบการออกกำลังกายง่ายๆ เช่น ลีลาศ รำไทเก๊ก รำไม้พลอง กิจกรรมที่อยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ หรือนักกายภาพบำบัด ดังนั้น ผู้ดูแลจำเป็นต้องให้ผู้สูงอายุออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ โดยมีหลักดังต่อไปนี้ ถ้าไม่เคยออกกำลังกาย จะต้องศึกษาหลักการให้ถูกต้อง และค่อยๆทำ อย่าหักโหม ถ้าหากมีโรคประจำตัว ต้องปรึกษาแพทย์ก่อน เลือกชนิดของการออกกำลังกายให้เหมาะสมกับสภาพร่างกาย อย่าแข่งขันกับผู้อื่น อย่าเอาแพ้เอาชนะ แต่จะออกกำลังกายเพื่อสุขภาพกายของตนเอง ระวังอุบัติเหตุ ทำโดยสม่ำเสมอ สัปดาห์ละ 3-4 ครั้ง เมื่อเกิดอาการผิดปกติอย่างหนึ่งอย่างใด ควรปรึกษาแพทย์ โดยเฉพาะถ้ามีอาการหน้ามืดหรือใจสั่นผิดปกติ ควรชะลอการออกกำลังกายลงและหยุด ควรออกกำลังกายเป็นหมู่คณะ หรือมีเพื่อนร่วมการออกกำลังกาย เพื่อความเพลิดเพลิน โดยการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุ ได้แก่ เดินหรือเดินเร็ว ทำได้ง่าย ทำได้ทุกวันที่บ้าน ผู้สูงอายุ ถ้าสามารถวิ่งได้ ก็ไม่มีข้อห้ามที่จะไม่ให้วิ่ง แต่จะต้องมีข้อเข่าหรือข้อเท้าที่ดีและแข็งแรง การรำมวยจีนเป็นการเคลื่อนไหวช้าๆ แต่ใช้เวลาและสมาธิ แต่ต้องมีครูผู้ฝึกที่ดี โยคะ กล้ามเนื้อแข็งแรง และควบคุมการหายใจให้เข้าจังหวะ ต้องมีครูฝึกที่รู้จริง ถ้าปฏิบัติอย่างจริงจัง ก็ให้ประโยชน์ยิ่งขึ้น เต้นลีลาศเป็นกิจกรรมเข้าจังหวะที่สนุก และร่างกายแข็งแรงด้วย เพียงเท่านี้ผู้สูงอายุก็ควรจะได้รับการดูแล และการส่งเสริมสุขภาพที่ดี เพียงกระตุ้นท่านด้วยการออกกำลังกายอย่างถูกต้องและเหมาะสมนะคะ อะยังไม่จบ สามารถดูวิดีทัศน์การสาธิตการเล่นโยคะสำหรับผู้สูงอายุได้จาก QR Code นี้นะคะ